พี่ปันปันเดาละกันว่า
อืม
เนี่ยทรงแบบเนี้ยตอนเด็กๆเป็นยังไง
อืม โดนแกล้งไหม
ไม่โดนแอบเป็นคนแข็งแกร่งนิดนึงเพราะว่าถ้าแบบเดาอาจจะอุ๊ย
อ๋อ
โตมาย่านทองหล่อ
เออ
เออเรียนโรงเรียนติด บี ที เอส แต่โรงเรียนคือโรงเรียนวัด
โอ้
แต่ว่าบ้านที่ทองหล่อคือเป็นบ้านเจ้านายซึ่งหนูอะเป็นแบบลูกหลานแม่บ้าน
เฮ้ยเหมือนในละครเลย
พูดอย่างนี้ได้ไหม เออหลายๆคนมองว่าอุ๊ยเหมือนลูกคุณหนูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้โตทองหล่อเรียนโรงเรียนใกล้
จริงปะเนี่ย เออ
บี ที เอส
อืม
แต่จริงๆแล้วหนูอะพูดภาษาบ้านๆก็คือลูกคนใช้ โชคดีที่เจ้านายเนี่ยเอ็นดูหนูชอบว่าเป็นเด็กส่งไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ข้อดีจากตรงนั้นมาซึ่ง
นี่คือเรื่องจริงเลยใช่ปะ
เรื่องจริง
ก็คืออยู่บ้านเป็นลูกคนใช้ในทองหล่อ
ใช่แล้วแบบเป็นเป็นลูกคนรวยที่กินข้าวจะต้องมีการตั้งโต๊ะเสิร์ฟอาหาร
อ่าแต่เธอเป็นคนเสิร์ฟให้เขา
ใช่หนูเป็นคนเสิร์ฟ
เฮ้ย
ใช่
เหมือนในละครเลย
เอาหกโมงต้องแบบไปชงวิสกี้ให้เจ้านายเออสักทุ่มหนึ่งตั้งโต๊ะเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงปิดเทอมก็ตามเขาไปที่เขาใหญ่เขาก็จะพาเราไปเที่ยวมีเสิร์ฟข้าวกลางวันข้าวเย็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้นเลยสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยแบบอุ๊ยไม่ค่อยแบบได้อ่อนแอเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่าโอเค Prime Cast with ปันปันค่ะ